สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม eco car สภาพงามๆ1ใน101 คันนะครับ ปี 2017 เลยครับ ใหม่เอี่ยมครับ กับ Mazda 2 Sport Skyactiv นะครับ เครื่อง 1,300 ออโต้ eco car 5 ประตูทรงนี้นะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณนะครับ คันนี้สภาพงามๆ1ใน100ครับ 297,000 บาทนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ตัวนี้เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่น สมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ ไมล์แท้ 47,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีทั้งราคาทั้งปี ทั้งไมล์ถ้าใครชอบนะครับ ดีมากๆเลยครับ คันนี้ฝากไว้พิจารณา จะส่งให้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมเงินเตรียมเอกสารได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่เคยโดนชน ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ การันตีสภาพนี้ ใครสนใจนะครับ ไปเช็คชมดูรถที่มินบุรีนะครับ บ้านไกลเราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เรียกว่าถ้าใครชอบนะครับ แจ่มเลยครับ ก็นำมาฝากแล้วนะครับ ปี 2017 รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้ลองเช็คตามอินเทอร์เน็ตได้ครับว่าสภาพนี้ราคานี้จะมีอีกหรือไม่นะครับ 297,000 นะครับ เครดิตดีผ่อนได้นะครับ ภายในสวยทรงสปอร์ตแนวสปอร์ตแบบนี้แหละครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก 5 ประตูสปอร์ต 1.3 เครื่อง 1,300 eco car ภายในเบาะดำด้ายแดงเบาะหนังสวยๆ สภาพนี้ถูกใจโทรเจรจาได้เลยครับ ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ สมาชิกเครดิตดีนะครับ ออกเงิน0 บาทเอารถไปขับใช้งานได้เลยครับ 5-6,000 โดยประมาณ ลองมาชมมาเช็คนะครับ นี่ไมล์แท้นะครับ การันตีไมล์แท้ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ 47,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ชอบใช่ชมเช็คตรวจสอบได้เลยครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีรถสวยแน่นอน ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราช่วยคัด เราช่วยเช็ค หรือถ้าไม่มั่นใจ ท่านลองพาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คอีกครั้งได้เลยครับ รถสวยสภาพดีการันตีแบบนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda 2 หรือ Mazda 3 นะครับ ตระกูล Mazda ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ นี่คือปี 2017 ในราคาไม่ถึง 300,000 กับ Eco Car นะครับ เครื่อง 1,300 นะครับ ทรงสวยๆแนวสปอร์ตแบบนี้นะครับ ถ้าใช่ชอบถูกใจอย่าลืมนะครับ ไปชมเช็คดูได้ครับ รถสวยรถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีว่าแจ่มแน่นอนครับ รถแบบนี้ถูกใจนะครับ มาเช็คมาชมตรวจสอบขับกลับได้เลยครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวเตรียมเอกสารครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ก็นำรถสวยๆมาฝากให้กับสมาชิกในช่องนะครับ มีหลากหลายสภาพมีหลากหลายราคา แต่ที่แน่นอนเน้นโครงสร้างเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างต้องใช้งานได้ครับ ที่สำคัญผมเน้นมากๆคือ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แต่อย่างใดครับ เท่านี้ท่านก็จะสามารถซื้อรถได้อย่างสบายใจนะครับ มีรับประกันการันตีให้ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ถ้าพูดโดยผิวเผินทั่วไป ถึงเวลาซ่อมก็ซ่อมจบครับ ดูแลง่าย ส่วนตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแก้ไขยากมากๆครับ ฉะนั้นเน้นตรงนี้เป็นสำคัญครับ รถสวยสภาพดีการันตีมาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เป็นเครื่อง 1,300 ใช้งาน 47,000 กิโลเมตร เพียงจะเป็นสภาพป้ายแดงเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับ ซื้อคันนี้ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้ยันลูกบวชไปเลยครับ นี่นะครับ Skyactiv ปี 2017 แท้นะครับ นี่นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนกับ Mazda 2 Eco Car 5 ประตู เครื่อง